คนที่มุ่งมั่นจริงแล้ว จิตมันจะฮึกเหิม จิตมันจะไม่กลัวทุกข์ อาจารย์เคยเทศบ่อยๆมาก่อนนั้น ยิ่งทุกข์มันจะยิ่งเห็นขันติ ยิ่งทุกข์มันจะยิ่งเห็นวิริยะ มันจะเพิ่มเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา จิตตภาวนานี้โอ้โห เรียกว่าไม่ขาดสาย เราปฏิบัติแล้วมันจะไปเอาไปข้องใจเรื่องทุกข์เรื่องสุขเรื่องดีเรื่องร้าย มันจะไม่เอาไปข้องใจอีกแล้ว ทุกข์มัน ก็มีคำสอนแล้วว่าเป็นปกติ เวลามันสุขมาก็เป็นปกติ แล้วคำสอนก็บอกเลยว่าทุกข์ก็ไม่เที่ยง สุขก็ไม่เที่ยง ทุกวันทุกวันนี้ ไล่ระดับบ้างไหมเนี่ยหิวก็ไม่เที่ยง เคยบอกกับตัวเองบ้างไหม อิ่มก็ไม่เที่ยง จะร้อนจะหนาวจะทุกข์จะสุขมันไม่เคยเที่ยงนะถ้าคนเห็นอนัตตา มันจะเห็นแบบนี้ ถ้าคนไม่เห็นอนัตตาแล้วก็ โอ้ยทุกข์นี่มันเที่ยงเลย สุขก็เที่ยงอีก เที่ยงยังไงอ่ะ มันยืด ทุกข์ก็เที่ยงก็ยืดอีก มันก็กลายว่า ทุกข์ก็ทุกข์อยู่แล้ว สุขที่ไม่เที่ยงก็ทุกข์ไปอีก ทุกข์อะไรล่ะ ทุกข์อยากมั่งอยากมี อยากอย่างนั้นอย่างนี้ เออ จริงไหมวันวันหนึ่งอะ ฉะนั้นผู้เจริญอานาปานุสติจริงๆแล้ว เขาจะพิจารณา ขยันทั้งวัน แต่ว่าเขาจะพิจารณาเป็นไตรลักษณ์ ว่าขยันของเราทั้งวัน เป็นขยันอย่างเป็นผู้มีศีลสมาธิปัญญา ขยันอย่างไม่ไปยึดมั่นถือมั่นให้มาเป็นทุกข์ พระถึงสอนให้เรามีสติ ให้รู้เท่าทันของกองทุกข์ แล้วก็พยายามตามรู้ตามดูมัน ให้พยายามตาม รู้ตามดูนะ แต่อย่าไปข้องใจมัน อย่าไปสงสัยมัน เพราะยังไงก็ทุกข์แน่ๆ ยังไงก็สุขแน่ๆ แต่ทั้งทุกข์ทั้งสุข เรายังไม่สำลิดผลมัน ไม่สำลิดที่ไหนใจ เพราะใจมันไปยึดหมด ถ้าเรามองไปมันก็จะเต็มไปด้วยอวิชชา เขาถึงให้เราตามรู้ตามดู แล้วก็พิจารณาดู ว่าทุกข์ไม่เที่ยง สุขก็ไม่เที่ยง เห็นการเกิด เห็นการแก่ เห็นการเจ็บ การตาย เวียนว่ายตายเกิด เห็นทุกอย่างไม่เที่ยง จะหิวจะอิ่มไม่เที่ยง ขยันแทบเป็นแทบตายก็ไม่เที่ยง แต่ถ้าเราถึงไตรลักษณ์แล้ว มันสบาย เขาเรียกว่าเห็นแต่การเกิดดับ เกิดดับ เกิดดับ ตั้งมาดับไป ตั้งมาดับไป เห็นแต่การเกิดดับ เมื่อเห็นการเกิดดับนั้นน่ะ เป็นอนิจจังทุกขัง เราก็ยกขึ้นมาพิจารณาตามรู้ตามดู เพื่ออะไรล่ะ เพื่อจะย้ำ ฝึกไตรลักษณ์ให้มันแน่น ฝึกเพื่อให้เห็นอนิจจัง ว่าไม่ให้ยึดมันไม่เที่ยง จนก็ไม่ยึดรวยก็ไม่ยึด แต่ตามรู้ตามดูอย่าง มีศีลสมาธิปัญญาเจริญจิตตภาวนาพยายามจะ ไม่ไปยึดมันแต่ทำหน้าที่ของมัน หน้าที่ก็ยังขยัน นะ ยังจะต้องใช้ สติใช้ปัญญาแรงกายแรงใจยังต้องมุ่งมั่นอย่างที่พูดไปเบื้องต้น ว่าถ้าแรงกายแรงใจไม่แน่นหนาไม่มุ่งมั่นแล้วก็ไม่มีทาง จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องมุ่งมั่นจริงๆ